สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ นี่ New Fortuner นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ ก็ มาจากราชบุรีเลย คันนี้นะครับ อยากให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ กล่องเขาก็ใส่แล้วนะฮะ แต่ทีนี้ก็มาเหลือเรื่องของสูตรท่อนะครับ แต่โจทย์ของลูกค้าเนี่ยที่มาไกลจากราชบุรีเนี่ยก็คือต้องเงียบและวิ่งนะครับ ผมก็เลยจัดหม้อพักสูตร ออโต้ซิ่งในรถเทอร์โบเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นการทำระบบไอเสียให้ flow กว่าเดิมนะครับ ในตระกูลรถ SUV ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หรือกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ อาจจะทำท่อ deflash กล่องเนี่ยหม้อพักตัวนี้เอาอยู่นะครับ ใยแก้วที่เราใส่ไปเนี่ยทำให้ผู้โดยสารตอน 2 และตอน 3 เนี่ย เวลาเรานั่งเนี่ยไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องเสียงเลยนะครับ อัตราเร่งทำให้ลื่นไหลดีกว่าเดิมนะครับ ในช่วงรอบกลางรอบปลายเนี่ยขับสนุกติดเท้านะฮะที่สำคัญนะฮะอันเนี้ยขับทางไกลนะครับ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเพราะไอเสียระบายดีกว่าเดิมนะครับทำให้ไม่ต้องจุ่มคันเร่งเยอะ หม้อพักตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 4,500 บาทพร้อมติดตั้งนะครับในรถดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ ทุกรุ่นนะฮะสนใจมาลองได้นะครับที่อาร์ท ท่อซิ่งนะครับ กับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งสูตรเงียบวิ่งนะครับ ขอบคุณครับ